สวัสดีค่ะ ช่องมาดามทำสวนค่ะ มื้อนี้ผมจะพามาอัปเดตต้นกล้าพริกค่ะ พริกหลังจากที่เฮาพรวนดินแล้วก็บำรุงให้ทั้งรากเนาะค่ะเนาะ ฝนก็ได้หยุดไปแล้วค่ะ ฝนหลงฤดูพี่น้อง ฝนหยุดไปแล้วตกสองมื้อสองคืน ตกจนว่าอันนี้ผมยังเป็นห่วงต้นพริกผมอยู่ ตกคักตกแน่ ฝนอีหยัง บ้านเฮาก็ตกผิดฤดูคือกันค่ะ นี่มื้อนี้ผมก็จะมาอัปเดตต้นพริกเนาะ ยังยังบ่เด็ดยอดเลยค่ะนี่ เออเออสิมีเพลี้ยล่ะ ยังบ่เด็ดยอดมื้อนี้ผมก็จะมานั่งพรวนพรวนดินอีกแล้วค่ะ นี่ล่ะ พรวนดินให้ระบายอากาศ ให้ดินโปร่งๆ ระบายอากาศระบายน้ำได้ดี รากพืชของเฮามันจั่งชอนไชหาอาหารได้ง่าย บางทีนะเจอฝนมาถ้าแฉะเกินไปมันก็จะเฮ็ดพริกมันบ่มักเนาะค่ะ พริกมันบ่มักน้ำเด้ค่ะ เขาจะไปมักน้ำในช่วงที่เขาติดดอกแล้ว พริกนะ เนี่ยผมก็จะมานั่งพรวนแบบนี้ผมอัปเดตให้เขาก็แตก แตกกิ่งแขนงมา เดี๋ยวที่แรกว่าจะพามาเฮ็ด มื้อนี้บุ๋มก็บ่ว่างเนาะ ว่าที่แรกว่าจะพามาเด็ดยอดแล้วก็มาเลือกกิ่งค่ะ วิธีเด็ดยอดของเฮานี่ก็เพื่อที่จะเอาลำต้น เอาทรงพุ่ม แล้วก็เป็นวิธีเลือกกิ่ง เลือกกิ่งแขนงว่าเราจะเอากิ่งใด เดี๋ยวบุ๋มจะพาเฮ็ด เดี๋ยวมื้อนี้บุ๋มก็พามาอัปเดต บุ๋มบ่ได้มานานค่ะ บุ๋มจะไปทำธุระ ไปหาซื้อของ วันหยุดฝนฝนตก ฝนตกใครอยู่ได้น้ำมา ได้กักน้ำไว้พันลิตร ได้น้ำพันลิตรในถังสีขาวๆ ถังน้ำ มึงต้นนี่ นี่ต้นนี้ก็แตก แตกกิ่งมา แตกกิ่งมาดีค่ะ ถือว่าแตกกิ่งมาดี พริกที่แตกกิ่งดีนี่เราสังเกตเลยว่ารากพืชเขา อ่า รากฝอยเขากระจายได้ดีเนาะ แล้วก็รากเดินดีค่ะ เบิ่งยอด นี่เช้าๆนี่ บุ๋มก็สิมาเบิ่งยอดแบบนี้ ว่ามีเพลี้ยบ่ พยายามอย่าให้เพลี้ยมาเกาะค่ะ ปลูกบักพริกในกระถาง แบบไร้สารเคมีแบบนี้เราก็ต้องหมั่นดูแลเอาใจใส่เขาแบบนี้ค่ะ บุ๋มบ่ได้เข้าสวนสองมื้อ บุ๋มบ่ได้ออกมาเบิ่งเขาสองมื้อเนาะ เพราะว่าฝนมันตกติดต่อกัน บุ๋มก็บ่อยาก ไอ้ บ่อยากตากฝนแหมค่ะ บ่อยากตากฝน บ่อยาก อืม ไอฝน เนี่ยบุ๋มก็สิมาเบิ่งแบบนี้ค่ะ สำหรับท่านใดที่ปลูกพริกกินเองเนาะค่ะเนาะ คอยสอดส่องเขาแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเราบ่ได้ใส่ยาอิหยังเนาะค่ะเนาะ หรือว่าเอาผงกาแฟมาฉีดไว้ค่ะ ถ้าฉีดก็ต้องฉีดยามแลงๆค่ะ ผงกาแฟที่จะที่ผสมกับเกลือนะคะ ฉีดไว้ ผงหรือว่าสารที่มีรสขมจากสมุนไพรหรือว่าจากธรรมชาติหรือว่าน้ำหมักที่เราหมักเองจั่งซี้ล่ะค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนที่ปลูกผักกินเองเนี่ยเพิ่นจะมีสูตรไผสูตรมันเนาะ เนี่ยมันก็จะมาเปิดแบบนี้ เปิดว่ายอดเขาเป็นด่างเป็นโรคบ่ ถ้าต้นใดเป็นโรคปุ๊บถอนถิ่มเลยค่ะ บ่บ่เอาไว้ ถ้าเอาไว้เขาก็จะเป็นโรคต่อไป เป็นถึงเมล็ดพู้นเด้ค่ะ เป็นถึงเมล็ดถ้าเขาติดหมากติดผลมาเมล็ดของเขาก็ติดเชื้อจากต้นแม่ ถ้าเราเอาไปเพาะอีก เขาก็จะเป็นโรคอีกค่ะ เบิ่ง แต่กิ่งมาดีคัก นี่เห็นบ่ เดี๋ยวผมจะพามาเลือกกิ่ง คลิปต่อไปสัญญาเลย เพราะว่าบุ๋มเบิ่งสภาพอากาศแล้ว คงสิบ่มีฝนมาอีกแล้วค่ะ อุณหภูมิก็จะเพิ่มขึ้นบัดนี้ ช่วงนี้อุณหภูมิลดลง เก้าองศาสองมื้อ มื้อวานหนาวแรง หนาวคัก มื้อคืนแฮ่งคัก นี่ค่ะ นี่เขาแตก แตกกิ่งแขนงมาดี ฉีดน้ำ บุ๋มก็ค่อยฉีดน้ำล้างใบล้างหยังให้เขาค่ะ ฉีดน้ำล้างใบ พริกหัวเรือในกระถางใหญ่ อันนี้จะเป็นพริกกะเหรี่ยง มาทางนี้ นี่เดี๋ยวสังเกตได้เลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบุ๋มพาเบิ่งค่ะ อาจจะสั่นๆสะเทือนได้เด้อค่ะเด้อ บ่ได้ใส่ไมค์กันสั่น นี่คือพริกสิเป็นโรคล่ะค่ะนี่ เห็นบ่ เนี่ย จะเป็นเหลืองๆแบบนี้ ถูกเพลี้ยถูกกัดตั้งแต่น้อยๆเนี่ย รอยของเขา มันจะเด็ดออกเลย เขาจังบ่ได้แพร่ระบาด เดี๋ยวเบิ่งอาการของเขาต่อไปก่อนค่ะ ว่าเขาจะเป็นแบบใด แต่ว่าในช่วงที่เขาจะมาเด็ดยอดนี่ เขาก็เด็ดถิ่มไปเลย เดี๋ยวกิ่งที่เขาแตกขึ้นมาถ้าเขาบ่เป็นโรคเป็นหยังนี่ เราก็เอาไว้ค่ะ จั่งบ่ได้ต้องปลูกบ่อยๆ ซ่อมแซมบ่อยๆ ในกระถางขาว ต้นเตี้ยๆ ให้ปลูกบักพริกในกระถางอยากให้ต้นเตี้ยก็เด็ดยอดค่ะ เพื่อที่จะเราจะมาคม คมตาข้าง ให้เขาแตกทรงพุ่ม ทาง เดี๋ยวอุ้มจะเอาอันนี้ไปปลูกแล้ว เดี๋ยวพามาเบิ่งทางนี้ก่อน พริกขี้หนูนี่ต้นกล้าอุ้มก็แยกออก ต้นกล้าทางนี้ น้อยๆแน่ๆอีกห้าก้อนล่าสุดที่บุ๋มทายนะ นี่ โอ้ยมีแมงอันนี้พร้อม จักจั่น เพลี้ยจักจั่นค่ะนี่ตัวเขียวๆนี่ นี่แหละโตการเลย มันมาจากต้นมะเขือเทศต้นมะเขือ นี่ เฮามาส่องเช้าๆนี่เฮาก็เห็นเพลี้ยล่ะค่ะนี่ เห็นบ่ นี่แม่เพลี้ย นี่ บี้ไปนำเลยตายคามือเลย ถ้าเขามาดูดกินน้ำเลี้ยงใบพริกเฮามันก็จะหยิกจะงอไปค่ะ ใบพริกหยิกใบพริกงอ เขาสังเคราะห์แสงบ่ได้เขาก็ต้นเขาก็ป่วย ก็ตายก็ต้นโทรมต้นบ่งาม นี่หมากอันนี้ มุมเพาะด้วยเมล็ดเดี๋ยวผมจะเอาไปลงสวนละค่ะ บักอิหยังเขาเอิ้นบัก บักฝรั่งสเปนหรือว่าบักสีดาสเปน บางคนเขาเอิ้นอัน ฟอฟออิหยังวะจำชื่อบ่ได้ เดี๋ยวผมจะพาเอาไปปลูกย้ายเขาออกจากกระถางเอาไปลงดินค่ะ ผสมดินก่อน ต้นบักพริกเริ่มงามแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเด็ดยอดกัน เด็ดยอดตัดแต่งกิ่ง เห็นบ่ ต้นใดบ่งาม ใบใดบ่งามก็เด็ดออกแบบนี้ นี่ อย่างเช่นใบนี้ ฮอยแมงบ่งมากิน เด็ดออกไปเลย นี่แบบนี้ ฮอยแมงบ่งมันเป็นแผลค่ะ เป็นแผลใบเขาก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่ากิ่งของเขาเกิดมางามอยู่ เดี๋ยวมาบำรุงให้อีกรอบ ฝนหยุดสนิทก่อนค่ะ มื้อนี้ฝนก็ตกเป็นมื้อสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวผมก็จะมา แต่งกิ่ง เด็ดยอด แล้วก็เด็ดใบล่าง เราจะมาเลือกกิ่งแขนงเอาค่ะนี่ เริ่มงามแล้ว ต้นน้อยๆนึงก็แตก แต่กิ่งมาดีคัก คลิปนี้บุ๋มมาส่ำนี้เด้อค่ะ บุ๋มมาอัปเดตให้เบิ่ง หลังจากที่เราพรวนดินให้ปุ๋ยไป บักพริก เดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาเด็ดยอดพริกกันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเขาแตกแขนงมาแล้ว เราจะมาเลือกกิ่งค่ะ จะมาเลือกกิ่ง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ บ่ว่าจะเป็นทั้งใหม่และเก่าที่เขามารับชมเนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ขอบคุณสำหรับทุกไลค์ทุกการติดตามค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันทุกคนเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ